มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารี ได้ตระหนักถึงความสำคัญในการพัฒนาให้มหาวิทยาลัยเป็นมหาวิทยาลัยแห่งความสุข ประกอบกับการประชุมร่วม 4 สภามหาวิทยาลัย ได้แก่ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารี มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ มหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี และมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช ในปีพุทธศักราช 2556 ได้เห็นชอบให้มีการร่วมกันดำเนินกิจกรรมการเสริมสร้างองค์กรแห่งความสุข มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารี เมื่อวันที่ 25 กันยายน พุทธศักราช 2556 อธิการบดี ศาสตราจารย์ ดร.ประสาทสืบค้า ได้ประกาศนโยบายการเสริมสร้างองค์กรแห่งความสุข หรือ Happy Workplace ของมหาวิทยาลัย เพื่อมุ่งเน้นให้เกิดสภาพการทำงานที่ดี มีความรักในงานที่ทำ มีความผูกพันที่ดีต่อมหาวิทยาลัย ตลอดจนมีส่วนร่วมในการช่วยกันแก้ปัญหาต่างๆ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการปฏิบัติงานให้มากยิ่งขึ้น มหาวิทยาลัยยังได้มีความร่วมมือทางวิชาการเพื่อบูรณาการจัดการความสุขสู่องค์กรสุขภาวะแห่งประเทศไทยร่วมกับ 8 มหาวิทยาลัยภายใต้โครงการนวัตกรรมจัดการสร้างสุขบูรณาการมหาวิทยาลัยแห่งความสุขสู่องค์กรสุขภาวะแห่งประเทศไทยโดยสถาบันวิจัยประชากรและสังคมมหาวิทยาลัยมหิดลซึ่งได้รับการสนับสนุนจากสำนักงานกองทุนสนับสนุนสร้างเสริมสุขภาพหรือสสส.โดยได้มีการลงนามความร่วมมือเมื่อวันที่ 22 พฤศจิกายน 2556 การดำเนินกิจกรรมเสริมสร้างองค์กรแห่งความสุขมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารีได้มีการดำเนินการดังนี้ ประกาศนโยบายการเสริมสร้างองค์กรแห่งความสุข แต่งตั้งกรรมการเสริมสร้างองค์กรแห่งความสุข แต่งตั้งคณะอนุกรรมการดำเนินการเสริมสร้างองค์กรแห่งความสุข สำรวจความสุขของบุคลากรด้วยเครื่องมือชุดสร้างสุข Happy Nometer โดยมหาวิทยาลัยได้วัดความสุขของบุคลากรไปแล้วในช่วงครึ่งปีหลังพุทธศักราช 2556 โดยมีระดับความสุขรวม 65.3 จากคะแนนเต็ม 100 ซึ่งระดับความสุขของบุคลากรสายวิชาการร้อยละ 68 ระดับความสุขของบุคลากรสายปฏิบัติการวิชาชีพและบริหารทั่วไปร้อยละ 65 มหาวิทยาลัยพบว่าจุดที่เป็นจุดควรปรับปรุงได้แก่ด้าน Happy Relax และ Happy Money แต่งตั้งคณะทำงานดำเนินกิจกรรมเสริมสร้างองค์กรแห่งความสุขประจำหน่วยงาน มหาวิทยาลัยจัดอบรมเพื่อเสริมสร้างความรู้และรับถ่ายทอดประสบการณ์ โดยได้รับความอนุเคราะห์จากรองศาสตราจารย์ ดร.สิรินันท์ กิติสุขสถิต และคณะทีมงานจากสถาบันวิจัยประชากร มหาวิทยาลัยมหิดล โดยได้จัดอบรมไปแล้วจำนวน2ครั้ง ครั้งที่ 1 อบรมเชิงปฏิบัติการ การบริหารจัดการองค์ความรู้สู่ความสุขในการทำงาน อบรมเชิงปฏิบัติการ การบริหารจัดการองค์ความรู้สู่ความสุขในการทำงาน ครั้งที่ 2 หลักสูตรนักสร้างสุขของหน่วยงาน มหาวิทยาลัยได้กำหนดแนวทางในการดำเนินการ โดยให้หน่วยงานต่างๆ ได้มีส่วนร่วมคิดร่วมทำ โดยให้หน่วยงานได้จัดทำข้อเสนอโครงการและกิจกรรม ผ่านคณะทำงาน และนักสร้างสุขของหน่วยงาน เพื่อให้เกิดกิจกรรมที่ปฏิบัติได้ตรงใจ และปฏิบัติได้จริง นอกจากนั้น มหาวิทยาลัยยังได้กำหนดให้มีการตรวจวัดความสุขของบุคลากรในหน่วยงาน โดยใช้เครื่องมือ Happy Nometer อย่างสม่ำเสมอปีละ 2 ครั้งในรอบครึ่งปีแรกและรอบครึ่งปีหลังอีกด้วย มหาวิทยาลัยจะส่งเสริมและขับเคลื่อนการดำเนินกิจกรรมเพื่อนำมาซึ่งความสุขที่ยั่งยืนสืบต่อไป